พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเปิดป้ายโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริซึ่งตั้งอยู่บริเวณบ้านหนองข้อไก่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2552 เป็นอีกหนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานให้แก่พสกนิกร และสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการบริหารจัดการให้ผลผลิตในพื้นที่แห้งแล้งออกมาได้อย่างดี และเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรแบบบูรณาการ โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่ามากที่สุด บนพื้นฐานของความร่วมมือและช่วยกันทำ
โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริเป็นโครงการส่วนพระองค์ของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ตั้งแต่ท่านเข้ามาซื้อที่ดินจากราษฎรในพื้นที่อำเภอท่ายางเนี่ยด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แล้วก็ให้ทำเป็นโครงการ ปลูกพืชเศรษฐกิจด้านการเกษตร เนื่องจากพื้นที่ที่ซื้อไว้เดิมเนี่ยมีสภาพเป็นพื้นที่แห้งแล้ง ก็เลยได้ แนวความคิดมาจากว่ามันเทศ ที่สามารถงอกได้ทุกที่ ไม่ว่าจะมีดินไม่มีน้ำไม่มีดินก็งอกได้ ก็เลยให้มาทดลองปลูกที่นี่ นะครับทุกวันนี้โครงการก็ยังคงยึดถือแนวพระราชดำริเดิมก็คือพยายามทำให้พืชเศรษฐกิจสามารถให้ผลตอบแทนได้ในพื้นที่แห้งแล้งครับ จนถึงทุกวันนี้โครงการดำเนินการมาแล้วประมาณ 6 ปี ก็สามารถให้ผลกำไร ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของผลกำไรได้ในระดับหนึ่งครับ
ปัจจุบันพื้นที่โครงการช่างหัวมันจำนวน 250 ไร่ เป็นทั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนา แหล่งรวบรวมพันธุ์พืชและไม้ผลที่สำคัญ แหล่งเรียนรู้ในด้านต่างๆ ทั้งการใช้กังหันลมผลิตไฟฟ้าเพื่อเป็นพลังงานทดแทน การปลูกพืชเศรษฐกิจในท้องถิ่น เช่นชมพู่เพชรสายรุ้ง มะนาว สับปะรดหลายสายพันธุ์ อาทิพันธุ์ปัตตาเวีย พันธุ์เพชรบุรี นอกจากนี้ยังมียางพารา ข้าว หน่อไม้ฝรั่ง ผักปลอดสารพิษกว่า 40 ชนิด ตลอดจนด้านปศุสัตว์ที่เลี้ยงโคนมกว่า 30 ตัว และไก่ไข่ที่ให้ไข่ 900-950 ฟองต่อวัน ผลผลิตที่ได้จำหน่ายผ่านร้าน Golden Place ส่งผลให้ประชาชนได้มีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพบริโภคแล้ว ยังเป็นแนวทางและแบบอย่างให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมโครงการ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง โดยในรอบปีที่ผ่านมามีผู้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการกว่า 600,000 คน และเรื่องของการจัดการให้ผลผลิตในพื้นที่แห้งแล้งออกมาได้ดีนั้น ได้รับความสนใจจากเกษตรกรเป็นอย่างมาก
เน้นในเรื่องของการจัดการการเกษตร ส่วนวิธีการนั้นเราก็ไม่ได้เก่งโดดเด่นไปกว่าเกษตรกรทั่วไป นะครับเราก็สามารถผลิตได้เท่าๆกัน แต่ของเราเราสามารถจัดการให้ผลผลิตในพื้นที่ที่แห้งแล้งออกมาได้ดี นะฮะอันนี้คือเป็นจุดสนใจที่เกษตรกรให้ความสนใจของเรา
นอกจากนี้ โครงการได้น้อมนำพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นหลักในการดำเนินงาน โดยเฉพาะเรื่องของความมานะพยายามและความร่วมมือสามัคคีกัน
ก็ในเรื่องของความมานะพยายามนะครับเป็นอันดับแรกอันดับที่สองก็เรื่องความสามัคคี นะครับเรามีการ ระดมแนว ความคิดจากเกษตรกรระดมความรู้ นะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าอาจจะเป็นความรู้วิทยาการใหม่ๆจากภายนอกเอามาคอมไบเข้าด้วยกันแล้วก็ เผยแพร่ให้เกษตรกร โดยเฉพาะเกษตรกรในท้องถิ่นที่เข้ามาร่วมงานกับเราเขาจะได้ซึมซับแล้วเอาไปใช้งานจริงครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ความสำฤทธิ์ผลของเส้นทางแห่งการพัฒนาทรงครองราชประโยชน์สุขเพื่อประชาราษฎร์ในสารคดีใต้ร่มพระบารมี วันนี้เสนอตอนสุขใจใต้ร่มพระบารมีตอนที่ 1 ติดตามได้จากคุณสมพิศบุตรสาระค่ะ